สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันอยู่ในสวนยางนะคะ ก็เจอสัตว์มีพิษ สัตว์มีพิษนะคะ มันคือแมงป่องนะคะเพื่อนๆ ก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ จะได้ระวังตัวบ้างนะคะ สัตว์มีพิษในสวนยางมันก็มีหลายชนิดนะคะ ตอนนี้เจอแมงป่องนะคะ จริงๆแล้วตรงตรง ยางต้นนี้นะคะ ก็จะต้องยืนกรีดฝั่งนู้นนะคะ ก็ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่วางเท้าพอดีนะ แต่เผอิญสายตาเนี่ยเหลียวเห็นแมงป่องก่อนเนาะ ก็ ยังไม่ทันได้กรีดเลย ถ้ายืนกรีดเข้าไปนี่ก็มับเลยนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นกันหรือเปล่า แมงป่อง สายพันธุ์นี้นะคะ ตัวสีดำๆนะคะเพื่อนๆ เห็นกันหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ อ่า มันบัง มันบังดิฉัน บังเงา เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ซะด้วย คงจะเป็นรูของเขาอะค่ะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยน่าจะเป็นรูของเขาแล้วแหละ นี่ เอาไม้เขาหนีบเขาก็ไม่หนีบนะ นี่มีแต่มดเลย สรุปแล้วมดลากแมงป่องเข้ารูหรือว่าแมงป่องกินมดเนี่ยทำไมมีแต่มดอย่างเงี้ย มดกัดทั้งตัวเลยเนี่ย เออแล้วอยู่ให้มดกัดทำไมเนี่ย เอาไม้ให้เขาหนีบ ให้เขาเอา ก้าม ก้ามเขาหนีบ เขาเรียกว่าอะไร ก้าม ก้าม ก้ามนะคะ ค่ะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆค่ะ เรียกไม่ถูก ลืมค่ะ ลืม <laughs> เขาก็ไม่หนีบนะ เออ เขาก็รู้ รู้อยู่ว่าเรา ถ้าเราถือไม้เขาก็กลัวเนาะ ค่ะ มดกัดนะคะ มดกัดแล้วก็ปัดอยู่นั่นแหละ แทนที่จะแบบออกไปที่อื่น เนี่ย อย่างคืออะมดกัดนะคะเพื่อนๆเนี่ยอาการแบบเนี้ย เนี่ย เรียกว่าแขนแล้วกันเนาะ มือแขนแล้วกันเราจะได้ง่ายๆหน่อยนะ ออกมาแล้วออกมาแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว มดกัด ก็ใช่ไงก็มดมันกัด แล้วจะไปไหนตอนเนี้ย แล้วเหยียบโดนนี่มับเลยนะ ถ้าไปที่อื่นเนี่ยฮะ ไปไหนล่ะ ไปซ่อนตัวที่ไหนอีก จะพาไปไหนได้ล่ะ โอ้อะ ไม่ต้องไปไหนเราอยู่แถวนี้แหละ แล้วแต่วาสนาของเรา แล้วแต่ดวง ถ้าเหยียบก็บอกมับเลยล่ะ ทำลายได้เนาะ เขาอยู่ในสวนยาง จะพาไปไหนได้ล่ะ ก็มีแขนมีขา เราก็เดินไปได้ทุกที่อ่ะ บ่อยค่ะ บ่อย ไม่ทำ ไม่ทำ ตัวนี้บางคนนะขออนุญาตนะคะบางคนเขาเอาไปรับประทานอาหารเอาไปคั่วกรอบเอาไปทอด น้ำมัน อร่อย กินได้นะคะเอาเหล็กในตรงหางเขาออกน่ะน่ะเหล็กในตรงหาง นี่ เอาเหล็กในออก ตัวนี้นะถ้ามันมันต่อยคนนะ บางคนแพ้ก็สั่นหนักเลยนะ หนาวสั่นๆแล้วมันปวดปวดมากนะคะปวดมากเลยนะคะ พิษของเขารุนแรง แต่ดิฉันก็ไม่เคยโดนเขาต่อยนะเคยโดนแต่สายพันธุ์ที่เป็นตัวสีขาวๆน้อยๆนะคะเพื่อนๆ นะคะ ยังไงก็ระวังกันด้วยนะ ก็ ก็ยังงงอ่ะนะทำไมต้องให้มดกัด หรือว่ามันเป็นที่อยู่ของเขาแล้วมดมันมาบุก น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะคะ นั่นตอนนี้ไปสู้กับมดแดงแล้วไม่ใช่มดเมื่อกี้เป็นมดคันไฟตอนนี้เป็นสู้กับมดแดง อ้าวร้ายนะเนี่ยเรา ว่าจะจบคลิปก็ไม่จบแล้วถ่ายให้ดูเลยนั่นคือมดแดงกับแมงป่อง อย่าสู้กัน คงจะคุยกันรู้เรื่องแล้วมั้ง คุยกันรู้เรื่อง คุยกันอยู่นั่นแหละ ดิฉันว่าจะจบคลิปก็ไม่จบเขาคุยกันอยู่ นี่แมงป่องกินไอ้แมงป่องนี่มดแดงกินเฉยเลย นั่นตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วโอ้โอ้โอ้โหด ว้ายดึงแขนดึงขามามดแดง ไอ้โหดอ่ะ เรียบร้อย ไปแล้ว สังหารมดแดงไปตัวหนึ่ง ไปแล้ว จบชีวิต <coughs> อ้าวงงไปแล้วเพื่อนๆ ค่ะเป็นธรรมชาติค่ะธรรมชาติของของโซ่อาหารเรา ไปห้ามเขาไม่ได้ นะคะ เราห้ามตัวเราไม่ให้โดนเขาก็พอ ไปแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การรับชมนะคะอ้าวคราวนี้ได้จบคลิปจริงๆสวัสดีค่ะ